สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube ช่องมหาบ้านบ้านหลากสไตล์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อยู่แถวๆบริเวณวัดราชนัดดารามนะครับ กรุงเทพมหานครครับเพื่อพาทุกท่านมา ชมบรรยากาศความงามของถนนราชดำเนินนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับ นี่คือถนนราชดำเนินนะครับ ไปสนามหลวงนะครับ ทางนี้จะไปสนามหลวงนั่นแหละครับ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ สำหรับถนนราชดำเนินนะครับ ถือว่าเป็นถนนอีก สายหนึ่งนะครับที่สวยงามนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ มีต้นมะขามนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งโน้นที่จะไปสวนอัมพรนะครับ หรือว่าพระบรมรูปทรงมานะครับ เนี่ยนะครับ สวยงามนะครับ ถนนราชดำเนินนะครับ มีต้นมะขามนะครับ ยาวเลยนะครับ นี่ครับตรงทางเดินครับฟุตบาทนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยต้นมะขามนะครับ เหมือนอุโมงค์เลยนะครับ ยาวเลยนะครับ ถนนราชดำเนินนะครับ เป็นถนนที่สวยงามนะครับ ของกรุงเทพมหานครนะครับ ครับทางเดินฟุตบาทนะครับ ต้นมะขามสวยงามนะครับ เหมือนอุโมงค์เลยนะครับ ถนนราชดำเนินนะครับ กรุงเทพนะครับ พาเดินมาบนถนนราชดำเนินนอกนะครับ จนถึงเวทีราชดำเนินนะครับนะครับ นี่คือเวทีราชดำเนินนะครับ เวทีมวยนะครับ อีกมุมหนึ่งของเวทีมวยราชดำเนินนะครับ หรือว่าบิ๊กแอร์นะครับติด air condition อย่างดีนะครับ อยู่บนถนนราชดำเนิน นอกนะครับ ที่สวยงามนะครับร่มรื่นนะครับ ถนนราชดำเนินนอกนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ส่วนบริเวณนี้ก็เป็นแยกถนนวิสุทธิกษัตริย์นะครับ ตัดกับถนนราชดำเนินนอกนะครับ ครับนี่ก็คือบรรยากาศของถนนราชดำเนินนอกนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ถือว่าเป็นถนนที่สวยงามนะครับ บนฟุตบาทก็มีต้นมะขามเรียงรายเหมือนอุโมงค์เลยนะครับ ถนนราชดำเนินนอกนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศของถนนราชดำเนินนอกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ